เบิ้งลูกหลาเบิ้ง โอ้ยนางสาวไทยนี่โปรโมทคัก เนี่ย
เพิ่นบ่ทัน
หรือใดบูหาได้ราคาดีๆก็สิ สาวใดบูเบิ้งกัน ว่ามันมูนเอื้อยที่เมื่อ
สวัสดีครับวันนี้บ่าวไก่พามาเบิ่ง งัวของพ่อนวลครับ เช้าของวันศุกร์วันที่ยี่สิบห้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ
ยอด ยอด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 
มาเบิ่งแม่ใหญ่ของคอกของเพิ่นครับ
ยอดละ รูปหางหางงามเครื่องดำ
งามแม่นบ่พ่อ
ซึ่งได้ทับได้ห้าเดือนแล้วห้าเดือนครบรอบแล้ว วันที่สิบยี่สิบมั้งหันละ
งัวลูกคอกเฮาบ่พ่อ
แมนเลี้ยงมากกับมือ
อืมเบิ่งนะครับ
อ่า
สูงก็สิร้อยหกสิบบวกพู้นแล้วครับ
ร้อยหกสิบบวก จะได้ ว่าลูกแรก ม่านสาว เบิ่งได้ส้มได้ แต่ว่าขายคือสิขายบ่ได้ดอกงัวเมียนี่
ตัวนี้เขาว่าท่านเปิดมันบ่พ่อ
บ่บ่ท่านเปิด
ว่าท่านว่าพอเพิ่นอยาก
เพราะว่ามันเป็นงัวของมูลพ่อเฒ่าแม่เฒ่าปันให้
ครับพอเพิ่นยังอยากเลี้ยงไว้
อยากเลี้ยงอยู่
ให้ลูกให้หลานเบิ่งครับ
แม่น
เพิ่นบ่ท่าน
หรือใดบูหาได้ราคาดีๆก็สิ สาวใดบูเบิ่งกัน
คันนั้นก็ลองว่ามาเบิ่งครับแต่ว่าพอเพิ่นบ่ทันได้ว่าเองครับบ่ทัน
บ่ท่านว่า
บ่ทันกล้าว่าครับ
แต่ว่าคันติดใจคัน นั่นก็จากว่าอยู่ละแต่ว่าหรือจังได
ครับขีบหู
แต่ว่าเมียสิยอมบ่ทันละ
ครับขีบหูดำครับ
แม่น
ลึงหนาครับ
แม่นติดโบดติดโบดโบดหน้าโบดหลัง
เครื่องโบสครับ
อย่างโบด ลูกแรก มันสาว
ครับ
ผู้ดีครับ ส้มได้
ส้มได้ครับ
ส้มได้ส้มได้งาม
ถือว่า งัวหูอยู่นะพ่อ
โอ้ เลยไม่มีปัญหา
จับได้ไว้ได้ครับ
เรียบได้บายได้ เบิ่งเลย ทายรถทายได้ก็ทายรถไม่มีปัญหาเลยง่วง ปวด อืม
ขวัญมองนั่งพุ่นแล้วครับ
แม่น รูปได้บายได้เมื่อผุนนมเพิ่นกำลังทายต่อเปาะกันแล้ว
เฮาบ่มีตำหนิอันบ่พ่อ
บอยบ่มีตำหนิปอด
นม นมสีเต้า
สีเต้า พกถอนบ่มี
บ่มีติงบ่มีหยัง
แม่บ่มีเตียงบ่มีหยังนมสีเต้าสวยๆ งามไหล เบิ่งว่าเบิ่ง บ่มีปัญหาเลยงัว
ตีนจุ่มหางงาม
แงน หู เกือบเพียงปาก หางนี่เกือบลากดินว่ะ หางงาม
ลองถ้าสนใจลองมาว่ามาเบิ่งครับ
ไอ้
ครับแต่ว่าพอเพิ่นก็บ่ทันกล้าเปิดคือกันครับ
บ่ท่านกล้าดอก บ่ท่านกล้าบ่ท่านกล้า เออ
แต่ว่างัวเฮาสิมีเปิดมีจักตัวพ่อ
มีอยู่สองตัว
มีสองตัวว่าซั่นครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปไว้ก่อนครับ
อ่าไหนไปลงไป เดี๋ยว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 เว้ย บ่ไปหรอกบ่ไปหรอกบ่ไปหรอก
นึกว่าสิเอาออกคอกครับ
อ่า
พากันหุ่น
อ่า
ตัวใดพ่อเขาสิเปิดครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากคอกก่อน เอาตัวนี้เขา เฮ้ยอย่าเป็นยันจัก นี่ครับ นี่อีนางสาวไทยนี่
ซื้อหยังก็พ่อ
ซื้ออีปุ๋ยปุ๋ยออกแล้ววะเออ
ขีบ ขีบหูดำหน่อยนึงครับ
เออหูดำตีได้เออลุกเพิ่นเบิ้งไทยเบิ้งหยังสุดยอด สูงร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวก
มาพามาเบิ่งครับ
เออเบิ้งเบิ้งได้ บ่มีตำหนิทกถอน บ่มีโค้นหางโค้นหน้า
ครับ
ได้เบิด
เบิ่งกว้างๆครับ
งัวมันสาว
หัวม่านสาวครับ
อ่าสิบแปด ไอ้สิงหาครับบางหันได้ได้รอบแล้ว
ใบเฮามีเห็นบ่ครับพ่อ
มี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 
เห็นได้ครับ
ครบแล้วครบแล้วเรียบร้อย
ไอ้นก
คุยกันได้
ไอ้นกยักษ์ครับ
ไอ้หนงยักษ์
เพิ่นพ่อเพิ่นผสม สิบแปดสิงหาครับหกสาม
แปดสิงหา
กำหนดคลอดก็ เมษาครับเมษาปีหน้าครับหกสี่ครับ
สูงร้อยสี่สิบบวก คุยกันได้ราคา
ตำหนิเฮาบ่มีเห็นบ่ครับ
บ่มีบ่มีบ่มี แดง
แดงจนแสบตา
แดงจะแสบตาออกมาว่าถ้าแดดเข้มๆสิบ่
ได้ใส่แว่นตาพุ่นแล้วครับ
เอาไปใส่แว่นตาสุดยอดประเภทงัว
พุ่นนะครับ หลังปี
เออหลังปีเบิ่งได้
ขวัญมองนั่งครับขวัญมี
ขวดมังนังเบิ่งเลย หน้าตา
ครับ
เบิ่งลูก เออ เบิ่งเรื่องหน้าตาเบิ่งหน้าตา เออ คุยกันได้
พ่อ พ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดเจ็ดห้า
เจ็ดสิบห้าครับ
แมน
เจ็ดหมื่นห้าพันครับ
แมน คุยกันได้
คุยกันได้ครับตอนนี้
อ่า
ต่อรองกันได้ครับคันมาฮอดมาถึง
เรากันได้ มาหอดมาถึง
เฮาอยู่บ้านใดครับพ่อ
อยู่บ้านหนองฟ้า ตำบลโพธิ์ทองอำเภอศรีละภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับมีเบอร์ติดต่อบ่เนาะพ่อ
มีมี ศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หกห้าแปด
สู้ เอาอีกจักเที่ยนะครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หกห้าแปด
ครับ
นะติดต่อได้ถามหา
คันนั่นก็สนใจ
พอนวลบ้านหนองฟ้า
ครับถ้านั่นก็ทักมาหาบ่าวไก่ก็ได้ครับ
อ่า อ่าหูจักวัดบ้านหนองฟ้าว่า พ่อเย็นนวลง่วงงาม
ครับ
นะ แดงแดงบ่มีมักตี
ครับเจ็ดสิบห้าครับ
แมน
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้
มาหอดมาถึง
มาหอดมาถึง
แวะกินน้ำกินท่ากันได้ครับ
ได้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  ขอกันกินหลายกว่านั้น
ให้ซ้ำนี่สิเป็นหยังเนาะพ่อ
แมน เบิ้ง อ่า
เบิ้งไทยครับ
เบิ้งถ่ายเบิ้งถ่ายเบิ้งถ่าย หน้าหลังได้เบิด
หาง
งัวหู
ครับ
อ่าหู เบิ้งเรื่องไตเอาเบิ้งไตเบิ้งเบิ้งเลย
หัวเพิ่น ครับ
อ่าเลยสุดยอด
ตำหนิบ่มีครับ
บ่มี เรียบดำเบิดเรียบแบบเบิดไอ้รู้วะ อ่า
ลึงกันหนาครับ
ดึงนะ นมซีเต้า
ครับ
สุดยอด
บ่มีติ่งบ่มีหยังครับ
เออบ่มีติงบ่มีแนว เต็มเต็มนะเบิ้งลูกหลาเบิ้ง โอ้ยนางสาวไทยนี่โปรโมทคัก เนี่ยเนี่ย
ตัวนี้พอเพิ่นเปิดเจ็ดสิบห้านะครับต่อรองกันได้ครับ
อืม อ่า ต่อรองกันได้
แล้วอีกแม่หนึ่งล่ะครับแม่สาวหน่อยเฮาวางได้ครับ
แม่สาวน้อยเดี๋ยวเอา แม่สาวน้อยคือจะเอาออกมาบ่ได้วะ
ครับเฮาเบิ่งเบิ่งในคอกก็ได้ครับ
หาลูกมา เบิ่งในคอกก็ได้ ไอ้ไอ้ลูกไปไอ้
โดดเบิ่งรถครับ
อ่า ต่อรองต่อรองต่อรอง
ถ่ายใหญ่ๆเป๊ะๆครับ
ไอ้ใหญ่เปียสาวผู้ดีไทยตรง อ่า ไอ้เข้าไปเข้าไปเข้าไปอืม เอาลูกมาพี่พี่พี่ อ่า เข้าไปเฮ้ย
ออกแล้วบ่อยากเข้า
อ่า บอกแล้ว มันงัวสำบาย แต่ว่าแม่มุ่นเพิ่นก็อยากได้เลี้ยงแต่ว่าพ่อก็ว่า มันอัน อันนี้ แต่ว่าสาวนี่จะ อยากแคะแน่น้อยนึง เพราะว่าเพื่อนนั่น พ่อกระแทงดัง
เพิ่นว่าเพิ่นนั่งก็
เออเพิ่นฮอกกระแทงดังนี่สาวงามสาวงามสาวงาม อันนี้ฮอกก็ได้ ได้สิบ ได้สิบสามเดือนไป
สิบสิบสามเดือนว่าซั่นครับประมาณนี้ครับ
แมนได้สิบสามเดือนประมาณนี้นะ ตีให้สิบสามเดือน
เฮาว่าเปิดเท่าใดพ่อตัวนี้
ถ้าเปิดก็เปิด ว่าจะได้หาที่หาพุ่นแล้วเปิดได้เปิดหาหาวัดเข้าไป
ห้าสิบห้า ก็ว่าก็
เอาเรื่องเปิด
ต่อรองกันได้ครับ
ก็แล้วแต่สิมาคุยกัน
เว้าเพื่อต่อรองครับ
ว่าเพื่อต่อรองกันได้ แต่ว่างัวไอ้งัวนั่นได้สิบสามเดือนพอดีพอดีเลยบ่ปีดบ่ไป
ครับ แต่สิบสามเดือนก็เพิ่นก็ มาสองเที่ยวสามเที่ยวนะครับ
แมน
แต่ว่ายังบ่ทันทับ
บ่ทันทับแต่ว่าขึ้นขึ้นละสองเที่ยวแล้ว
ครับ
อ่าแต่ว่าเที่ยวที่สามเที่ยวนี่ระยะเอาอยู่ดอก
ก็สิร้อยสี่สิบบวกนี่เนาะเนาะพ่อ
ละร้อยสี่สิบนี่นะ
ครับ ติดโบสถ์อยู่ครับ
แต่ว่ามันก็สิใหญ่กว่านั้นอยู่งัวเพราะว่างัวเขาก็ได้สิบกว่าเดือนหนึงเนาะ
ครับ
ถ้างัวสองปีขึ้นมันต้อง กี่ไร่บ่ต่ำแต่ร้อยห้าสิบบวกเลยงัวตัวนี้ เพราะว่า โครงสร้างมันใหญ่
ครับ
ถ่ายมันก็ดีพร้อม เรื่องเบิ่งเราเลยเกี้ยงดำหางงามหางเลี้ยวหางใหญ่
ครับ
เออเบิ่งได้เลย
อันนี้เราก็บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำนี้
ขีบหูดำจักน้อยครับ
แมนพกถอนขึ้นกัน
ครับ
เออ บอกง่ายเลย
เขตละแวกนี้ก็มาหรือว่าไกลก็นั่นก็มาเบิ่งครับบ้านหนองฟ้านาโพเฮาครับ
อ่า เออ แมนน้องปาดโพ
ตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
แมนเบอร์โทรก็ตามที่ให้ไว้นั่นละ
ครับ
มาเลย เบิ่งได้ส้มได้ เออบ่มักหรือยังมักงัวโคมกับสิข้าไปเอาเพราะว่าซื้อไว้มันอยู่คนละคอกมันไกลกันอยู่
ครับ งัวพ่อเพิ่น
เออ
หลายโตอยู่ครับแต่ว่า
มันมันหลายมอง
คอกเพิ่นน้อยก็เลยแยก
เออ แยกกันไปไว้
ครับ
ถ้าอยากได้โคมลูกเธอกัดติดต่อมา ราคา โคมเจ็ดสิบกว่า อ่าเปิดได้
ครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกคือกันแม่มัน
ครับ
แดง ลูกเด็กเจ็ดเดือนแล้ว
อ่าสุดท้ายนี่ก็ตัวนั้นพอเพิ่น ให้ว่ามาครับบ่ทันว่า
เออบ่ท่านว่าบ่ท่านว่า
บ่ทันเปิดครับ แต่นี่เขาก็ว่า
เออว่าสองตัวนี่ล่ะอีสาวน้อยกับอี
ครับ
คอกใต้นั่นน่ะ
ครับ
เออ อีนี่ห้าห้าถ้าสนใจก็ โทรมาเลยเบอร์ที่ให้นั่นแหละ
ครับแม่นี่เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดห้า
แม่สาวน้อยนี่
ห้าห้า
ห้าสิบห้าครับ
อ่าต่อรองกันได้ ถ้าสนใจใกล้ไกล
ไก่ไก่ว่ากันได้ครับ
อ่าว่ากันไหม มาหาเลย
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ก็ พอเพิ่นก็สิเปิดไว้ซ้ำนี่แล้วครับสวัสดีครับ
ครับ